กดปุ่ม on off บริเวณตัวเครื่องตัวเครื่องจะทำการตรวจสอบการทำงานสักครู่หนึ่งดึงสลักล็อกประตูเครื่องขึ้นเพื่อเปิดประตูติดตั้งสาย iv set ที่ไล่อากาศออกแล้วตามแนวทิศทางของลูกศรปิดประตูเครื่อง ตัวเครื่องจะถามว่า i v s e t ที่ติดตั้งอยู่เป็น i v s e t รุ่นใดเลือก i v s e t ที่ต้องการหากไม่พบโปรไฟล์ของ i v s e t ในลิสต์ของเครื่องให้หยุดใช้เครื่องทันทีและติดต่อผู้แทนจำหน่ายโปรไฟล์ของ i v s e t จะแสดงอยู่บนหน้าจอโปรดตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแม่นยำในการให้สารละลาย เมื่อทำการติดตั้งสาย IV set เรียบร้อยแล้วให้เริ่มทำการตั้งค่าดังต่อไปนี้ตั้งค่า infusion rate โดยกดบริเวณตัวเลข rate บนหน้าจอและตั้งค่า infusion rate ที่ต้องการเช่นหากต้องการให้สารละลายที่80 mL per hour ให้กดเลข80แล้วจึงกดปุ่มเครื่องหมายถูกตั้งค่าปริมาตรของสารละลายที่ต้องการ โดยการกดตัวเลขบริเวณ VTBI และตั้งค่าปริมาตรที่ต้องการเช่นหากต้องการปริมาตรของสารละลายที่ต้องการให้1,000มิลลิตรให้กดเลข1000 0, 0. แล้วจึงกดปุ่มเครื่องหมายถูกตัวเครื่องจะคำนวณระยะเวลาในการให้สารละลายโดยอัตโนมัติกดปุ่ม start เพื่อเริ่มการให้สารละลาย เมื่อทำการติดตั้งสาย IV set เรียบร้อยแล้วให้เริ่มทำการตั้งค่าดังต่อไปนี้ตั้งค่าปริมาตรของสารละลายที่ต้องการให้โดยการกดตัวเลขบริเวณ VTBI และตั้งค่าปริมาตรที่ต้องการเช่นหากต้องการปริมาตรของสารละลาย100มิลให้กดเลข1 0 0แล้วจึงกดปุ่มเครื่องหมายถูก ตั้งค่าระยะเวลาในการให้สารละลายโดยกดบริเวณ infusion time บนหน้าจอและตั้งค่าเวลาที่ต้องการเช่นหากต้องการให้ระยะเวลา2ชั่วโมง30นาทีให้กดเลข02ในหลักชั่วโมงกดปุ่มโคลอนแล้วจึงกดเลข30ในหลักนาทีแล้วจึงกดปุ่มเครื่องหมายถูก ตัวเครื่องจะคำนวณ infusion rate โดยอัตโนมัติกดปุ่ม start เพื่อเริ่มการให้สารละลาย